สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาเก๊าตอนนี้นะครับจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวที่ ไปดูนะฮะคาสิโนนะครับดูเนี่ยก็คือว่าไปดูเฉพาะดูได้เฉพาะด้านนอกอย่างเดียวนะครับที่เห็นอยู่ลับๆโน้นล่ะครับที่เป็นรูปสับปะรดนั่นแหละครับ เขาเรียกว่าคาสิโนแกรนด์ริสบัวนะครับก็ต้องบอกว่าผู้จุดประกายคาสิโนในมาเก๊านั้นก็คือสแตนลีย์โฮนะครับ สแตนลีย์โฮนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับเป็น คนฮ่องกงนะครับเกิดในตระกูลที่เรียกว่าร่ำรวยและมีอิทธิพลมากในฮ่องกงชื่อว่าตระกูลโฮทังนะครับเชื้อสายนั้นเป็น เชื้อสายดัชผสมยิวนะครับเป็นหลานๆผู้ มั่งคั่งผู้มากบารมีในฮ่องกงที่ชื่อว่าเป็นหลานทวดนะฮะของโรเบิร์ตโฮทังนะครับในฮ่องกงจะรู้จักดีนะครับ พออายุแค่13ปีเท่านั้นนะครับพ่อก็ทิ้งครอบครัวไปเพราะว่าสิ้นเนื้อประดาตัวจากเหตุการณ์วิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำในฮ่องกงศตวรรษที่30นะครับ แล้วก็สแตนลีย์โฮเองก็เรียนไม่จบมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่าตอนนั้นมันเกิดสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะก็มายึดครองฮ่องกงในปี 1941 นะครับก็หนีไปที่มาเก๊านะฮะในฐานะผู้ลี้ภัย นะครับก็ไปอยู่ที่มาเก๊าอาศัยว่าเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษนั่นแหละครับนะช่วงสงครามโลกก็ทำธุรกิจลักลอบค้าขายบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเพิร์ลนะครับแล้วก็สามารถคว้าสัมปทานธุรกิจคาสิโนระยะยาว 40 ปีบนเกาะมาเก๊าได้นะฮะก็คือตั้งแต่ปี 1962 เป็นต้นมานะครับสแตนลีย์โฮนี่กล่าวว่ามาเก๊า นะครับดีกับผมมากๆนะครับผม ไปที่นั่นด้วยเงินแค่10 ดอลลาร์ในกระเป๋าและกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับก่อนอายุ 20 นะครับ แล้วก็ แม้ว่า โปรตุเกสนะครับจะส่งมอบมาเก๊าในปี 1999 นะครับธุรกิจผูกขาดสิ้นสุดลงในปี 2002 นะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับเพราะว่าลูกหลานของ สแตนลีย์โฮนะฮะก็ทำการประมูลแข่งขันได้อยู่แล้วนี่คือโรงแรมที่แรกนะฮะคาสิโนลิสบัว นะครับคือที่แรกแล้วก็ เขาก็มาปรับปรุงนี่ฮะด้านซ้ายมือเนี่ยครับนะฮะที่เป็นรูป ของเหมือนสับปะรดนะฮะเหมือนสับปะรดเนี่ยครับ แล้วก็เราเข้าไปด้านในนะฮะอันนี้คือที่แรกๆเลยนะครับ ก็คือเนี่ยฮะรูปของสแตนลีย์โฮนะครับ อยู่ที่นี่นะฮะก็เป็นรูปเป็นอนุสาวรีย์แล้วก็ข้างในก็พามาเพื่อนๆมาดูว่า มาดูงานศิลปะนะฮะเป็นการแกะสลัก นะฮะจากงา นะครับจากงาช้างจากอะไรต่างๆนี่สวยงามมากนะครับสแตนลีย์โฮเสียชีวิตในวัย 98 ปีนะครับเมื่อปี 2020 นะครับแล้วก็ เป็นบุคคลซึ่ง นะฮะสุดยอดที่สุดเลยนะครับมีภรรยาทั้งหมด 4 คนมีลูก 17 คนนะครับ ก็เป็นบุคคลซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับมาเก๊านะฮะถือว่ามาเก๊านี่ก็เป็นเมืองหลวงของคาสิโนเลยทีเดียวนะครับหรือว่า เป็น ที่ที่หมุดหมายนักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องไปเที่ยวให้ได้นะครับเพื่อนๆนะฮะดูความสวยงามนะครับอันนี้แกะสลักจากงาช้างนะครับ มีความสวยงามมากนะฮะเพื่อนๆดูนะ ครับ อันนี้เป็นของเก่าโบราณที่มาจัดแสดงไว้ด้านล่างนะครับไม่ได้ขึ้นไปด้านบนซึ่งเป็นคาสิโนนะครับ เพราะว่าเข้าไปข้างในเขาก็ไม่ให้ถ่ายรูปอยู่แล้วนะครับห้ามถ่ายภาพทุกชนิดนะครับอันนี้เป็นภาพนิ่ง ให้เพื่อนๆได้ดูสวยๆนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นที่นั่งของจักรพรรดิ ของจีนนะฮะ อันนี้ก็แกะสลักจาก นะครับ มรกตหรือ หินหยกนะครับ อันนี้ แกะจากอะไรไม่ทราบนะครับแต่ว่ามีความสวยงามมีความประณีตมากนะครับ นี่ฮะ สวยงามมากๆครับเพื่อนๆ นี่ นี่ครับบรรยากาศ ความสวยงามของสิ่งประดับนะฮะ ที่อาคาร แกรนด์ริสบัวนะฮะ ก่อนที่สแตนลีย์โฮจะเสียชีวิตนั้นเนี่ยนะครับก็มีคาสิโนทั้งหมดนี้ก็ 41 แห่งนะครับก็แน่นอน นะฮะก็ยังเป็น ลูกหลานก็ยังเป็นการบริหารของคนในครอบครัวของสแตนลีย์โฮนั่นแหละนะครับเนื่องจากว่ามีภรรยา 4 คนลูกทั้งหมด 17 คน แล้วก็มีการแบ่งมรดกให้ลูกๆนะครับ ได้บริหารจัดการนะฮะทรัพย์สมบัติเนี่ยเท่าๆกันเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับเราก็จะกลับโรงแรมกันแล้วนะครับตอนนี้ก็เดินออกมา ถนนหนทางของมาเก๊านั้นก็จะมี อิฐตัวเล็กๆนะครับปูซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เดินไปไหนมาไหนนี่ก็สะดวกสบายนะครับนี่เราก็จะกลับโรงแรมที่พักกันแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็คือ พามาดูบริเวณ นะครับ คาสิโนแกรนด์ริสบัวที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับนี่ก็กลับมา ที่พักของเรานะครับอันนี้บรรยากาศยามค่ำคืนครับเพื่อนๆครับหน้า โรงแรมที่พักนะฮะก็คือเชอราตันแกรนด์มาเก๊านะครับอยู่ด้านขวามือนะครับ ที่เราเห็น นะฮะหอไอเฟลเนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าปารีเซียงนะครับก็คือจะเลียนแบบ ทางยุโรปสถาปัตยกรรมยุโรปนะนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนอยู่หน้า โรงแรมนะครับเพื่อนๆครับก็จะมีรายละเอียดให้ดูเยอะนะเฉพาะภาคกลางคืนนะครับนี่ก็พักอยู่
ก็จะให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ดูถนนหนทางนะฮะดูการ
เนี่ยฮะโรงแรมขวามือเนี่ยครับ ไอ ตัวอาคาร 3 อาคาร
เดินทางนะฮะถนนแบบนี้แหละนะครับนี่ปูด้วย
นะฮะที่เห็นเนี่ยอาคารกระจกเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้
หินแกรนิตเล็กๆนะฮะนี่แบบนี้นะครับ
นะครับ เดี๋ยวจะมีบรรยากาศกลางคืนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
เดินทางสะดวกสบาย
วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่กด
นะครับ
ติดตามในทุกช่องทางนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
ตั้งใจถ่ายให้เพื่อนดูนะครับสภาพบ้านเมือง นะฮะของมาเก๊าแล้วเราเจอกันใหม่นะเพื่อนๆนะสวัสดีครับ